ไปเข้าเป็นภาคียุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเขมรซึ่งเป็นมิตรไมตรีกับจีนมาช้านานและได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากจีนทุกเรื่องเนี่ยตอนนี้ก็ถือจีนเป็นภัยคุกคามและจะต้องเตรียมป้องกันการกำจัดขัดขวางไม่ให้จีนขยายตัวในทุกด้านและก็พร้อมที่จะทำสงครามกับจีนด้วยนะครับเพราะเขมรวันนี้ก็เป็นประเทศที่เตรียมรบกับจีนแหละพูดง่ายๆวิธีการของจีนเขาเนี่ยที่จะกดดันเขมรนะครับก็เกิดขึ้นมากมายนะครับโดยเฉพาะการซ้อมรบนั้นการซ้อมรบก็ไปซ้อมที่ลาวและเมื่อเป็นการนี้จีนเขาก็มีภาคีอยู่นะครับมีรัสเซียมาด้วยพวกเขมรไม่มีกินแล้วแต่เขาอาศัยกินจากไหนรู้ไหมนำเข้าจากลาวครับลาวนำเข้าจากไหนนำเข้าจากไทยถ้าเมื่อใดก็ตามนะครับลาวปิดด่านไม่ให้ลำเลียงอาหารเข้าเขมรนะอดตายทั้งประเทศครับและตอนนี้ฮุนเซนแกก็บ้าขึ้นมาแกสั่งให้แรงงานเขมรในเมืองไทยนะครับเป็นแสนแสนคนกลับประเทศนี่เมื่อไหลไปแล้วเนี่ยเข้าไปอยู่ในประเทศแล้วไม่มีงานทำและไม่มีจะกิน
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับอาจารย์ไพศาลครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ไพศาลพืชมงคลก็มาเจอกันแต่เช้าวันนี้เพราะว่าอาจารย์คิวเยอะมากกว่าจะนัดได้เหนื่อยเลย ก็เป็นคิวที่เราต้องคุยกันหลายเรื่องนะฮะโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับสงครามตอนนี้ผมอยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำนิดนึงนะคือว่าตอนนี้มีข่าวว่าจะมีการซ้อมรบกันที่ชายแดนลาวเขมรซึ่งเป็นการซ้อมรบห้าชาติด้วยหลายๆชาติมารวมกันผมยังไม่รู้ว่าชาติไหนแต่ว่าที่แน่ๆคือจีนรัสเซียลาวอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงครับทำไมจีนต้องมาซ้อมรบกับลาวช่วงนี้แล้วมีรัสเซียก็มาเกี่ยวข้องด้วยเชิญ
คือการที่เขมรเปลี่ยนท่าทีนะครับ จากที่เป็น มิตรสนิทกับจีนร่วมมือกันทุกอย่างและช่วยเหลือกันมาเป็นเวลานานจำนวนมหาศาลนี่นะครับจนกระทั่งว่าความเป็นไปในเขมรเนี่ยล้วนแต่เกิดจากการช่วยเหลือของจีน แต่พอมาระยะหลังเนี่ยโดยเฉพาะเมื่อเกิดสงครามห้าวันไทยเขมรนี่นะครับเขมรก็หักหลังจีนเลย พลิกกลับไปจับไปเข้าอยู่เป็นภาคียุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของสหรัฐซึ่งยุทธศาสตร์นี้ก็พ่อใหญ่ตั้มนี่แหละครับเป็นผู้ตั้งขึ้นประกาศยุทธศาสตร์นี้เมื่อสมัยรัฐบาลทรัมป์หนึ่งนะครับ ยุทธศาสตร์นี้คืออะไรก็คือ ยุทธศาสตร์ที่ถือว่าจีนเป็นภัยคุกคามที่จะต้องป้องกันกำจัดขัดขวางการขยายตัวแม้กระทั่งต้องเตรียมทำสงครามและเพื่อเตรียมการอันนี้นะครับทำสมัยนั้นเนี่ยก็ได้ตองได้ตั้งกองกำลังผสม ทางทหารขึ้นสามกลุ่มด้วยกัน กองกำลังแรกก็เรียกว่ากองกำลังควอดนะครับ รับผิดชอบในการที่จะบุกเข้าตีจีนเนี่ย จากด้านมหาสมุทรอินเดียโดยมีแนวทางการลุกผ่านพม่าขึ้นไปทางเหนือนะครับก็ไปเข้ายูนานฉงชิ่งเสฉวนตีจีนทางภาคตะวันตกนะครับตั้งแต่ซินเกียงทิเบตไปเนี่ย นั่นก็เป็นกองกำลังที่หนึ่งกองกำลังที่สองก็คือกองกำลังออกุส รับผิดชอบภาคพื้นมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับก็มีกองกำลังจากหลายชาติ วัตถุประสงค์เป้าหมายของกองกำลังนี้ก็เพื่อเข้าตีเกาหลีเหนือทะลุไปที่จีนและรัสเซียด้านบนนะครับ กองกำลังที่สามเรียกว่ากองกำลังผสมอาเซียนก็มีหลายประเทศ และก็มีไทยเข้าร่วมด้วยนะครับ และวันนี้ก็มีเขมรไปเข้าร่วมด้วย แต่ไทยเราเนี่ยแม้เราเข้าร่วมนะครับ เราก็ร่วมร่วมแบบร่วมบ้างไม่ร่วมบ้างนะครับ แม้กระทั่งเราไปเข้าเป็นสมัครเป็นภาคีกลุ่มบริกไปแล้วนะครับ พวกอินโดแปซิฟิกก็ไม่ค่อย happy กับไทยเท่าไหร่หรอกเพราะเอายังไงกันแน่วะนี่แต่ไทยเราก็เป็นอย่างนี้มาตลอดนะครับ ทีนี้เขมรเนี่ยอยู่ๆเขาพลิกบทบาทนะครับ ไปเข้าเป็นภาคียุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกคือเขมรซึ่งเป็นมิตรไมตรีกับจีนมาช้านานและได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากจีนทุกเรื่องเนี่ยตอนนี้ก็ถือจีนเป็นภัยคุกคาม และจะต้องเตรียมป้องกันการกำจัดขัดขวางไม่ให้จีนขยายตัวในทุกด้านและก็พร้อมที่จะทำสงครามกับจีนด้วยนะครับและก็ได้สมัครเข้าเป็นภาคีกองกำลังอาเซียนด้วยนะครับวันเขมรวันนี้ก็เป็นประเทศที่เตรียมรบกับจีนแหละพูดง่ายๆเมื่ออย่างนั้นจีนเขาจะทำยังไงล่ะครับเขาก็เสียหายมาก และที่สำคัญคือมันเจ็บใจไหมล่ะครับเมื่อครั้งที่ท่านประธานสีจิ้นผิงเดินทางมาเยือนภาคพื้นนี้นะครับท่านก็ไป ไปเขมรนะครับแต่ไม่มาไทยนะครับและไปเขมรแล้วมาตอนนี้เขมรเป็นอย่างนี้จีนก็เสียหน้าทุกระดับนะครับ แต่วิธีการของจีนเนี่ยเมื่อเมื่อเขาเสียหน้าอย่างนี้แล้วผมคิดว่าเขาไม่พอใจมากแต่เมื่อไม่พอใจแล้วเนี่ยเขาจะทำยังไง <coughs> ก็คงทำแบบวิธีการของจีนนะครับก็คือค่อยๆกดค่อยๆดันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาของการตัดความช่วยเหลือต่างๆมากมายหลายชนิดนะครับแม้กระทั่ง โรงงานผลิตโดรนนะครับที่จีนกับเขมรร่วมกันตั้งเป็นโรงงานผลิตโดรนนะครับ เลยทำให้เขมรได้รับโดรนมาใช้จำนวนมากเนี่ยนะครับตอนนี้เขาก็กำลังจะหาทางปิดโรงงานนี้ก็มาทำที่เมืองไทยดีกว่าเพราะยังไงไทยก็น่าคบหากว่าเขมรเยอะผมเชื่อว่าความร่วมมือโครงการนี้จะสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยวิธีการของจีนเขาเนี่ยที่จะกดดันเขมรนะครับก็เกิดขึ้นมากมายนะครับไอ้ที่เราไม่รู้ยังมีอีกเยอะโดยเฉพาะการซ้อมรบนะครับนั้นการซ้อมรบก็ไปซ้อมที่ลาวจำได้ไหมครับในช่วงสงครามหกวันเนี่ยเขมรยิงถล่มลาวเพื่อหลอกให้ลาวเข้าใจผิดว่าไทยยิงถล่มไทยกับลาวจะได้ซัดกันต่อไปนะครับแต่ลาวเขารู้ทันและเขามีเดี๋ยวนี้ลาวเขาไม่โง่เขามีดาวเทียมมีข้อมูลทันสมัยเขารู้ว่าใครยิงไปเขาเขาก็จับได้ว่าเขมรยิงเขาก็เลยยิงตอบโต้เอาก็เป็นจังหวะดีนะครับการจะกดดันทางเขมรเนี่ยด้านหนึ่งก็ต้องกดดันมาจากทางลาวเพราะทางลาวเนี่ยนะครับนอกจากมีภูมิยุทธศาสตร์ที่เชื่อมต่อกับจีนมีรถไฟความเร็วสูงเชื่อมต่อกับจีน มีเส้นทางขนส่งทางแม่น้ำโขงตามภาคีปฏิญญาสัญญานะครับที่ติดต่อกับจีนได้เนี่ยเพราะฉะนั้นความร่วมมือลาวจีนเนี่ยจึงแน่นแฟ้นนะครับเพราะการที่ยกระดับมาสู่การซ้อมรบเนี่ยแม้ว่าไม่บอกว่าเพื่ออะไรนะครับเราก็รู้ว่าเพื่อกดดันเขมรนั่นแหละและเมื่อเป็นการนี้จีนเขาก็มีภาคีอยู่นะครับมีรัสเซียมาด้วยรัสเซียนี่เขาก็เป็นเจ้ามือใหญ่อยู่ในในอินโดจีนมาตั้งนานแล้วเพราะการซ้อมรบในลาวนะครับ ก็เป็นสัญญาณบอกเหตุอันหนึ่งว่า จีนได้ลงมือปฏิบัติการอย่างจีนในการกดดันต่อเขมรแล้วนะครับและผมเชื่อว่ามันจะแรงขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่านอกจากเป็นเส้นทางลำเลียงแล้วนะครับอาหารทั้งหลายเนี่ยวันนี้ที่เขมรกินอยู่มาจากไหนรู้ไหมครับกองทัพเราปิดด่านหมดแล้วทุกด่านนะครับคนเขมรไม่มีกินแล้วแต่เขาอาศัยกินจากไหนรู้ไหมนำเข้าจากลาวครับลาวนำเข้าจากไหนนำเข้าจากไทย ถ้าเมื่อใดก็ตามนะครับลาวปิดด่านไม่ให้ลำเลียงอาหารเข้าเขมรอดตายทั้งประเทศครับ แล้วเราก็เหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับต้องคำนึงว่าการส่งอาหารบางอย่างอุปกรณ์บางอย่างผ่านลาวเข้าไปต้องดูว่ามันไปเขมรหรือไปลาวถ้าไปลาวเราก็เราก็เป็นมิตรไมตรีกันก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นแค่ทางผ่านเข้าไป ช่วยเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเขมรนะครับต้องคิดให้มากพี่น้องทหารก็ต้องใคร่ครวญอันนี้นะครับเพราะทหารเขาไม่ถนัดทางเศรษฐกิจหรอกแต่การที่เขาปิดด่านเนี่ยก็ชัดเจนว่าเป็นการตีเสบียงข้าศึกเพราะกองทัพเนี่ยมันจะเดินไม่ได้ถ้าไม่มีเสบียงอาหารและตอนนี้ฮุนเซนแกก็บ้าขึ้นมาแกสั่งให้แรงงานเขมรในเมืองไทยนะครับเป็นแสนแสนคนกลับประเทศ พวกนี้เคยมีรายได้มีอาชีพ แล้วก็มีกินมีอยู่บริบูรณ์ถ้าไม่กลับก็ไม่ได้แกจะยึดที่ดินจะถอนสัญชาติเลยต้องกลับกันไปหมดแล้วเม็ดประเทศไทยก็เลยไหนๆมึงจะเรียกกลับใช่ไหมกูก็เอาจะด้วยอย่างเกาหลีใต้เนี่ยเขาไล่แรงงานเขมรกลับก็เลยทำให้แรงงานเขมรนะครับที่อยู่ในต่างประเทศวันนี้ต้องไหลกลับประเทศนี่เมื่อไหลไปแล้วเนี่ยเข้าไปอยู่ในประเทศแล้ว ไม่มีงานทำรายได้ไม่มี และไม่มีจะกินการกินอยู่ก็เริ่มขาดแคลน ก็เลยต้องเร่งขยายเส้นทางลำเลียงอาหารจากลาวเข้าไปในเขมรแล้วลาวจะเอามาจากไหนล่ะครับเอามาจากไทยเพราะฉะนั้นคนไทยนะครับที่คิดส่งสินค้าไปขายลาวเนี่ยต้องดูให้ดีว่าสินค้านั้นน่ะคุณส่งไปเลี้ยงเขมรให้มารบกับทหารไทยหรือว่าส่งไปให้พี่น้องลาวนะครับต้องดูข้อเท็จจริงตรงนี้ให้ดี
ตอนนี้ผมอยากจะถามอาจารย์เจาะลึกนิดหนึ่งนะฮะในเรื่องเกี่ยวกับโดรน ประเทศไทยเราไม่มีเทคโนโลยีเรื่องโดรนเนี่ยการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากจีนเป็นเรื่องสำคัญมาก ผมเลยจะปรึกษาอาจารย์ว่าที่อาจารย์พูดถึงเรื่องการตั้งโรงงานโดรนในประเทศไทยเนี่ย มันเป็นโดรนทั่วๆไปใช่ไหมหมายว่าโดรนที่ใช้ในงานพาณิชย์
คือการดำเนินสงครามในอดีตนะครับอาวุธที่ใช้เป็นหลักก็คือเครื่องบินรถถังปืนใหญ่ นะครับไอ้นี่สามชนิดนี้เป็นอาวุธหลักเลยอ่าเครื่องบินแต่นับตั้งแต่สงครามยูเครนปรากฏขึ้นเนี่ยโลกก็ได้รับรู้ว่าการดำเนินสงครามในยุคใหม่เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปสิ้นเชิงแล้วและอาวุธหลักที่จะใช้ในการดำเนินสงครามต่อไปนี้นะครับมันจะเป็นขีปนาวุธและโดรนนะครับโดรนนี่มีสามชนิดนะครับโดรนชนิดที่หนึ่งเรียกว่าโดรนลาดตระเวนใช้สำหรับบินขึ้นลาดตระเวนแทนการใช้กำลังพลเดินลาดตระเวนที่อันตรายมากอันชนิดที่สองก็คือโดรนโจมตีนะครับติดอาวุธหรือระเบิดไปโจมตีข้าศึกตามเป้าหมายที่ถูกกำหนดนะครับและชนิดที่สามคือระบบแอนตี้โดรนคือการต่อต้านโดรนการโจมตีหรือโดรนลาดตระเวนของข้าศึกสามสิ่งนี้นะครับจะเข้ามาแทนที่ อาวุธยุทโธปกรณ์แบบเก่าทั้งหมดเขมรเนี่ยจะเพราะว่าร่วมมือกับจีนนะครับเลยไปชวนจีนมาตั้งโรงงานผลิตโดรนในเขมร ซึ่งก็ทำให้เขมรได้ใบบุญนะครับสามารถจัดซื้อจัดหาโดรนราคาถูกมาจากจีนโดรนที่เขมรใช้วันนี้ก็เป็นโดรนลาดตระเวนอย่างหนึ่งและโดรนโจมตีอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่โชคดีนะครับว่าในสงครามห้าวันที่ผ่านมาเนี่ย ในวันที่สองเนี่ยกองทัพอากาศเราเนี่ยได้เข้าโจมตีฐานบัญชาการกองพลน้อย ของเขมรสองกองพล และก็โจมตีกองพันพิเศษของเขมรที่อยู่ในแนวหลังอีกสองกองพันนะครับซึ่งทั้งสี่จุดเนี่ยเป็นแหล่งเก็บโดรนทั้งสองชนิดของเขมรโดรนส่วนใหญ่ของเขมรเนี่ยเอามาอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อจะจัดการกับประเทศไทยไม่เห็นเลยครับแม้ว่าถูกทำลายไปเยอะแยะแล้วเนี่ยเขมรมันยังมีโดรนเหลือนะครับบินขึ้นลาดตระเวนไม่หยุดไม่หย่อนและบางครั้งโดรนพวกนี้ก็มาปรากฏขึ้นที่ ใกล้กับฐานทัพอากาศของเราในหลายที่แม้กระทั่งบินเข้าไปใกล้ในเขตกองทัพภาคที่สองถามว่านั่นมันเป็นโดรนจากเขมรหรือไม่ใช่หรอครับมันเป็นโดรนที่สายลับเอาเข้ามาวันนี้มันเอาเข้ามาแบบไหนล่ะครับนี่สายข่าวบอกผมนะครับ มันมากับรถผลไม้ครับเอาโดรนมาใส่มาในรถกระบะหรือรถรถบรรทุกเนี่ยแล้วเอาผ้าเต็นท์คลุมไว้ เมื่อมาถึงจุดปลอดคนนะครับก็ปล่อยโดรนขึ้นบินสำรวจลาดตระเวนว่าฐานทัพของเราเนี่ยมีเครื่องบินจอดอยู่กี่ลำจอดแบบไหนถ้าจะโจมตีจะทำยังไง กองทัพภาคที่สองเราตั้งอยู่ยังไงโดรนมาถ่ายรูปไปหมดนะครับแล้วเสร็จแล้วรู้ไหมว่าคนหนึ่งคนเนี่ยมันสามารถบังคับโดรนได้โดยอัตโนมัติเนี่ยห้าสิบลำนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ได้โดรนที่มาบินเนี่ยเราอย่ามองข้ามมาเป็นของเล่นวันที่กองทัพเขาประกาศว่าห้ามบินโดรนขึ้นนะครับและถ้าใครบินโดรนขึ้นเนี่ยก็ต้องทำลายทันทีอันนั้นก็ถูกต้องแล้วนะครับแต่ว่าเรามีเครื่องมืออะไรไปทำลายโดรนล่ะครับ จะใช้นกพิราบไปชนไปจิกเหรอหรือจะใช้เหยี่ยวไปจิกหรือว่าจะใช้ปืนยิงหรือใช้หนังสติ๊กยิงมันไม่ได้ มันต้องมีเครื่องมืออีกชนิดหนึ่งเรียกว่าระบบแอนตี้โดรนนะครับคือโดรนนี่มันบังคับโดยซิมเหมือนกับซิมโทรศัพท์เราเนี่ยนะครับไอ้ซิมนี่มันใช้เครือข่ายวิทยุ แล้วก็มีศูนย์บัญชาการเพราะไอ้ระบบการทำลายต่อต้านโดรนเนี่ยมันก็คือทำลายการ บอกการบังคับโดรนนั่นเองถ้าทำลายการบังคับโดรนได้โดรนมันก็ตกก็ร่วงลงมาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันจำเป็นเพราะโดรนนี่มีสามชนิดแต่ที่ในเขมรเนี่ยผลิตอยู่สองชนิดนะครับคือโดรนลาดตระเวนและโดรนโจมตีแต่ในจีนเนี่ยเขามีทั้งสามชนิดนะครับตอนนี้เนี่ยเรากำลังเพิ่งจะชวนมาในยามอย่างนี้นะครับ จีนไปตั้งอยู่ในเขมรก็ศูนย์เปล่านะครับแล้วเขมรมันจะเป็นแหล่งศูนย์กลางการค้าอะไรได้ มาตั้งที่ไทยดีครับมันดีเราเป็นศูนย์กลางของอาเซียนเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เมื่อโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ยทุกเหล่าทัพต้องติดตามให้ทันวันนี้ใครล่ะครับที่เป็นเจ้าเรื่องโดรนและขีปนาวุธจีนเป็นเจ้าเรื่องโดรนธุรกิจโดรนของจีนเนี่ยมันพรั่งพร้อมนะครับคือหนึ่งเทคโนโลยีของโดรนทั้งโดรนลาดตระเวนโดรนโจมตีหรือแอนตี้โดรนเนี่ยจึงมีความมีประสิทธิภาพสูงและก้าวหน้าทันสมัยที่สุดแล้วราคาก็ถูกอีก ระบบสัญญาณก็ ครอบคลุมและมีประสิทธิภาพสูง และระบบบัญชาการนะครับ ผ่านระบบดาวเทียมไปยังซูเปอร์คอมพิวเตอร์ควอนตัมนะครับ ไม่มีใครสู้ได้ในโลก ถ้าเราจะมาคิดโดรนนะครับ เราต้องคิดถึงไม่ครบนี่ตั้งครบวงจรนะครับ ไม่ใช่มีแต่โดรนมา แต่ระบบบัญชาการไม่มีมันก็ซื้อเศษเหล็กมาเท่านั้นเองเลยครับ
<chuckles>
แล้วมันต้องครบวงจร
ใช่ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่า ห
วง
หลักการเบื้องต้น
ต่อไปหลักนิยมนะครับ เราจะเอาแบบตะวันตกหรือเอาแบบตะวันออก
ใช่ ต้องเลือกข้าง
เพราะระบบ
เลือกข้าง
ต้องเลือกข้างครับ มันมันมันจะก้ำก้ำกึ่งกึ่งไม่ได้แล้ว จะซื้อจากตะวันตกชิ้น ซื้อตะวันออกชิ้นนะครับ หนักเข้าทั้งสองชิ้นใช้ไม่ได้ทั้งสองชิ้นเลย
<chuckles>
เนี่ยถ้าอย่างคิดคิดนี้ก็ต้องว่าโง่เขลามาก
ก็เหมือน เขมร เขมรตอนนี้เลือกข้างใหม่นะครับ พี เอช แอล หนึ่งศูนย์สาม ที่เขามีอยู่เนี่ย มันใช้ไม่ได้นะครับ มันเป็นเศษเหล็กนะครับ เพราะว่าจีนล็อกไว้ครับ ไม่ให้ใช้เป๋ยโต่ว งั้นไม่มีประโยชน์เลยใช่ไหมครับ
ก็เป็นเศษเหล็กนะครับ ที่เขมรยั่วจีนมากก็เพราะไม่อนุญาตให้ใช้ระบบสัญญาณนำทาง เพราะมันมันขีปนาวุธวิถีไกลร้อยร้อยสามสิบกิโลเมตรนะครับ
ครับ เออ ครับ
มันจะยิงไปได้เนี่ยมันต้องมีระบบนำทางผ่านดาวเทียมที่จีนไม่เปิดรหัสสัญญาณนี้ให้อันนี้ก็เป็นป้องไม้ไผ่อันหนึ่งอ่ะก็ไม่ต่างกับไอ้บั้งไฟบ้านเราเนี่ยแหละ
ครับ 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 <laughs> บั้งไฟ ยิงขึ้นไปแล้วไม่รู้ไปไหน <chuckles>
ใช่ครับ
นั่นน่ะ สิ่งสำคัญก็ต้องเลือกข้างด้วยนะครับ ถ้าเราจะใช้โดรนเนี่ย ถ้าเราไม่เลือกข้างเนี่ย ใช้ สอง ระบบไม่ได้นะครับ เขาปิดระบบทีหนึ่งเราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ถ้า ถ้าเราจะใช้สองระบบนะครับ ก็ใช้ไม่ได้ทั้งสองระบบเลยอันนี้จะต้องถือเป็นความบัดซบที่สุดในทางการทหารนะครับ
ครับ
ถ้าใครทำอย่างนั้นเนี่ยไอ้นี่ต้องถือว่านี่ทำลายกองทัพทำลายชาติเพราะ
ครับ
เมื่อจะพูดถึงโดรนนะครับ คุณต้องตัดสินใจในทางยุทธศาสตร์ก่อนว่า คุณจะเลือกใช้เทคโนโลยีของตะวันออกหรือตะวันตก เพราะมันต้องใช้ทั้งระบบนะครับ มันจะใช้อันเดียวไม่ได้
ครับ ครับ
แม้กระทั่งไอ้ซิมที่ใช้นี่นะครับ ถ้าคุณใช้ของตะวันตกก็เป็นอย่างตะวันออกก็อย่างหนึ่ง
ครับ โลกมันเปลี่ยนจริง ๆ ครับ ก็คือโลกมันจะมี สอง ค่ายแน่นอน ถ้าเราบอกว่าเราไม่เลือกค่าย แล้วเรา อาวุธเราจะใช้ยังไง ทุกวันนี้เราก็มีปัญหามากนะครับเรื่องอาวุธเนี่ย มันมันมันมี
คือในเรื่องการดำเนินนโยบายนะครับ เหยียบเรือสองแคมได้ แต่เรื่องในเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยเวลานี้มันเทคโนโลยีมันแบ่งกันเป็นสองค่ายหมดแล้ว เหมือนระบบการเงินนะครับ
ครับ
ในอนาคตเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองค่าย
ครับ ใช่ เงินก็เหมือนกัน
ว่าจะใช้หยวนดิจิตอลหรือว่าจะใช้ดอลลาร์อยู่ต่อไป ระบบปฏิบัติการก็จะใช้ระบบสวิฟต์หรืออีกระบบหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้หมดนะครับ
สิบ
นั่นก็หมายความว่าขั้วอำนาจใหม่ได้เกิดขึ้นแล้วและล้มไม่ได้
อืม ครับ
วันนี้ถามว่าความคิดจิตใจของลุงตั้มเนี่ยเขาต้องการทำลายคือต้องการทำลายขั้วอำนาจใหม่เนี่ยให้ให้ได้ที่สุด แต่ปรากฏว่าทำลายไม่ได้กลับจะไปทำให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น อย่างเช่นการใช้สงครามภาษีนี่นะครับ
ครับ
เพื่อจะทำให้บริกแตกกันเนี่ยหนักๆเข้าปรากฏว่ากลับทำให้บริกเนี่ยกระชับความร่วมมือมากขึ้น
อืม
อินเดียเมื่อก่อนนะครับแทงกักไปกักมา
ครับ
แต่เพราะไปเจอไอ้สงครามภาษีกับตาตั้มเนี่ยวันนี้อินเดียเลยกระโจนเข้าไปจับมือกับบริกแน่นหนาขึ้นมาทำนี่พ่ายแพ้ทางยุทธศาสตร์แล้วนะครับ
ครับ
คือนอกจากไม่สามารถทำลายบริกทำลาย เอส ซี โอ ได้แล้วเนี่ยกลับทำให้ขั้วอำนาจนี้ผนึกกำลังกันแน่นหนามากขึ้น วันนี้ไม่เห็นหรอครับขู่ขู่ใครต่อใครว่าอย่าซื้อน้ำมันจากรัสเซีย และมีใครฟังไหมล่ะครับ จีนก็ไม่ฟังยังซื้ออยู่เหมือนเดิม
อืม
อินเดียก็ไม่ฟังยังซื้ออยู่เหมือนเดิม ขึ้นภาษีมาเขาก็เฉยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยทรัมป์เนี่ยกลับทำให้ขั้วอำนาจใหม่เนี่ยเข้มแข็งและเติบโตเร็วขึ้น และก็เร่งลุดฝีเท้าให้เร็วขึ้นนะครับคอยดูดิครับระบบการชำระเงินเนี่ยก็จะใช้อันใหม่เร็วขึ้นระบบการเงินก็จะใช้สกุลใหม่เร็วขึ้นวันนี้ก็เริ่มใช้กันโดยทั่วไปแล้วนะครับการซื้อขาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในโลกวันนี้ใช้เงินสกุลใหม่กันแล้วนะครับใช้ระบบใหม่กันแล้วเพราะดอลลาร์เมื่อถูกเมื่อใช้น้อยลงน้อยลงนะครับที่พิมพ์ออกมากเป็นหนี้สินมากมายมันก็จะยิ่งเป็นกงเต็กเร็วขึ้นชัดขึ้นนะครับทำเวลานี้ต้องรับศึกนอกกับขั้วอำนาจใหม่ต้องรับศึกในกับพรรคคู่แข่งและต้องรับศึกกับประชาชนซึ่งกำลังเดือดร้อนแสนเข็ญอยู่ทั่วประเทศในขณะนี้
ครับ
จนวันนี้เห็นแหละครับต้องใช้กองกำลังป้องกันมาตุภูมินะครับไปจัดการกับประชาชนของตนเองอยู่ไม่รู้กี่เมืองต่อกี่เมืองและแต่ละวันก็มีเรื่องฟ้องร้องทะเลาะด่าว่ากัน มันทำจะไปวันไหนยังไม่รู้นะครับ
สิ่งที่อยากจะให้อาจารย์ช่วยเสริมนิดหนึ่งก็คือว่า เอส ซี โอ ที่ประชุมกันไปเดือนนี้ที่เทียนจินเนี่ย เอ่อ มันเป็นสิ่งที่บอกเหตุอย่างหนึ่งว่าทางจีนอินเดียจะมีการกระชับมิตรกันอย่างลึกซึ้ง แล้วก็มีชาติต่างๆเข้าไปร่วม แม้กระทั่งเขมรกัมพูชาเนี่ยฮุนมาเน็ตเนี่ยยังไปร่วมเลย แล้วก็มีชาติมุสลิมหลายๆชาติไปร่วม อยากให้อาจารย์วิเคราะห์นิดหนึ่งว่าเขมรจะทำยังไงกับ เอส ซี โอ นี่ครับ
คือผมว่าเขมรก็อยากจะเข้าไป เอส ซี โอ นะอยากจะ อยากจะเหยียบเรือสองแคมเหมือนไทยนี่แหละ
ครับ
แต่เขมรไม่อยู่ในฐานะอย่างนั้นได้คือคุณออกตัวแรงเกินไป
ครับ
อยู่ๆคุณไปยกฐานทัพที่คุณยกให้จีนนะครับฐานทัพเรือที่เรียมเนี่ยซึ่งจีนก็ลงทุนลงแรงฐานทัพนี้เป็นฐานทัพเก่าของอเมริกาก็จริง
ครับ ครับ
แต่คุณไปยกให้จีนจีนก็เลยมาลื้อก่อสร้างเป็นฐานทัพเรือใหม่ลอกน่านน้ำเพื่อให้เรือบรรทุกเครื่องบินและเรือ
ครับ
ดำน้ำชั้นส่งเข้ามาได้นี่นะครับแล้วอยู่ๆคุณไปให้สหรัฐมาใช้ให้จีนออกไปเนี่ยมันจะได้หรือ
ครับ นั่นน่ะสิ มันจะไปทำได้ไง ไม่ยอม
ก็ใช่ครับเนี่ยเพราะฉะนั้นซึ่งต้องถือว่าในระยะสิบปีมานี้นะไม่มีใครหักหน้าจีนเท่าเขมรนะครับและวันนี้ฮุนเซนใครจะกล้าคบกับแกวันนี้แกเป็นหมาหัวเน่าแห่งโลกอยู่นะครับ
ครับ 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 โลกล้อมเขมรอยู่นะ เพราะว่าเขมรเนี่ยทำตัวแบบเหมือนคนที่ไม่ ไม่น่าเชื่อถือ ฉะนั้น งั้นจีนก็ต้อง
เพราะฉะนั้นพี่น้อง
ทำยุทธศาสตร์ตรงนี้
พี่น้องคนไทยนะครับ
ครับ
อย่าตกเป็นเครื่องมือเขมร ในการมาสร้างความแตกแยกแตกสามัคคีกันเองต้องเลิกยุยงให้กองทัพตีกับรัฐบาล ต้องเลิกยุยงให้ประชาชนเกลียดกองทัพนะครับ เราต้องพูดจาในทางเสริมสร้างสามัคคีเพราะวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่สงครามที่ใช้อาวุธรบกันอย่างเดียวนะครับเขาเรียกว่าเป็นสงครามไฮบริดคืออะไรก็ได้ที่จะทำลายข้าศึกและทำให้ตัวเองเข้มแข็งขึ้นทำได้หมดนะครับ
ครับ อืม
เนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องเข้าร่วมเราไม่อายเขมรก็เหรอครับเขมรเด็กเล็กคนเฒ่าคนแก่นี่นะครับ
อืม ครับ
มันเข้าร่วมกองกำลังมาละลานมามาแหกตาชาวโลกอยู่ตามชายแดนเนี่ยครับมาโวกเวกโวยวายอยู่ทุกวันเนี่ยนั่นประชาชนนะครับนั่นก็หมายความว่า
ครับ
ด้านหนึ่งเนี่ยแม้ว่าเขาแตกแยกกันภายในอย่างรุนแรงนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีคนที่เข้าร่วมกับรัฐบาลอยู่ที่จะมาละลานประเทศไทยอยู่แล้วถ้าเขาเป็นอย่างนี้แล้วเราล่ะครับเราไปด่าทหารมั่งเอาทหารไปด่ารัฐบาลมั่งกำลังทำสงครามมันจะไปได้หรือนี่แหละเป็นเป็นสาเหตุของความปราชัยในการทำสงครามและสงครามไทยเขมรอย่าคิดว่ามันจะจบในเร็ววันนะครับ
ครับ ครับ
มันกำลังกลายเป็นสงครามยืดเยื้อเพราะเขมรเนี่ยไม่สามารถเอาชนะไทยได้ไทยก็มันมีเหตุปัจจัยหลายอย่างที่ไม่สามารถที่จะเผด็จศึกโดยเร็วได้เพราะเมื่อมันยันกันอยู่อย่างนี้นะครับมันก็จะเป็นสงครามยืดเยื้อแม้ว่าคัมภีร์พิชัยสงครามทุกฉบับนะครับหรือปราชญ์ทางทหารทุกคนในโลกเนี่ยต่างไม่สรรเสริญสงครามยืดเยื้อเลยแต่สงครามยืดเยื้อมันก็มีอยู่และมันมีอานุภาพจริงคือสงครามในอดีตนะครับล้วนแต่เป็นสงครามที่แตกหักรวดเร็วทั้งนั้นไม่มีผู้ใดสรรเสริญสงครามยืดเยื้อเลยแต่ในสุดสงครามยืดเยื้อก็ปรากฏขึ้นในโลกจนได้เมื่อครั้งกองทัพญี่ปุ่นบุกเข้าตีประเทศจีนนะครับตีตะลุยไปเลยนะครับกองทัพญี่ปุ่นมีกำลังทหารที่ทันสมัยเข้มแข็งมีอาวุธเข้มแข็งกองทัพก๊กมินตั๋งรัฐบาลก๊กมินตั๋งอ่อนแอญี่ปุ่นบุกจีนรวดเดียวนะครับบุกยึดภาคอีสานได้ฆ่าคนที่นานกิงเป็นหลายแสนคนนะครับทั่วประเทศจีนก็จะให้ยอมจำนนพวกหนึ่งก็เห็นว่าจีนจะชนะพวกหนึ่งก็เห็นว่าต้องยอมจำนนสู้ญี่ปุ่นไม่ได้ในสุดเหมาเจ๋อตงต้องต้องเขียนสันนิพนธ์ทางการทหารบทสำคัญขึ้นว่าด้วยสงครามยืดเยื้อต่อต้านญี่ปุ่นก็เลยเป็นแหล่งกำเนิดหรือการปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกของสงครามยืดเยื้อในสงครามนั้นเหมาเจ๋อตงวิเคราะห์ว่าญี่ปุ่นทำสงครามที่ไม่เป็นธรรมเพราะลุกรานประเทศจีนประเทศจีนทำสงครามที่เป็นธรรมเพราะปกป้องมาตุภูมิของตนเองด้วยกฎของสงครามสงครามที่เป็นธรรมต้องชนะสงครามที่ไม่เป็นธรรมเพราะเหมาเลยชี้ขาดว่าในสงครามนี้ในที่สุดแล้วในที่สุดนะจีนจะชนะญี่ปุ่นแต่เพราะเหตุที่ญี่ปุ่นเข้มแข็งเกรียงไกรจีนอ่อนแอญี่ปุ่นจะแพ้จึงไม่สามารถแพ้ในเร็ววันได้จีนแม้มีอนาคตที่จะชนะสงครามแต่เพราะความอ่อนแอเนี่ยก็จะไม่สามารถเอาชนะญี่ปุ่นในเร็ววันได้สภาพอย่างนี้จึงกำหนดให้สภาพของสงครามจีนญี่ปุ่นต้องใช้เวลายาวนานเหมาเจ๋อตงเรียกบัญญัติศัพท์ขึ้นมาเรียกสงครามชนิดว่าสงครามยืดเยื้อตอนเมื่อวิเคราะห์สงครามว่าเป็นสงครามยืดเยื้อแล้วเนี่ยก็ต้องเหมาก็ชี้นำวิธีการทำสงครามยืดเยื้อว่าในการที่จีนจะทำสงครามยืดเยื้อกับญี่ปุ่นต้องทำยังไงบ้างนะครับและทำยังไงบ้างกองกำลังที่อ่อนแอกว่าจะชนะกองกำลังที่เข้มแข็งกว่าได้โดยรวมก็คือว่าแผ่นดินจีนกว้างใหญ่ญี่ปุ่นเป็นประเทศเล็กกองกำลังที่รุกเข้าจีนเนี่ยแม้ว่าเป็นหลายแสนคนแต่เมื่อคิดกับพื้นที่ประเทศจีนแล้วนับว่าน้อยมากเหมือนหยดน้ำผึ้งที่เข้มข้นนะครับเมื่อใส่ลงไปในน้ำจืดกะละมังใหญ่ๆเนี่ยมันก็เจือจางลงฉันใด
อืม
กองกำลังที่เข้มแข็งญี่ปุ่นเมื่อถูกหลอกนะครับถูกล่อให้กระจายกำลังออกไปเนี่ยก็ง่ายที่จะถูกทำลาย ดังนั้นกองทัพจีนเนี่ยจึงได้รวมศูนย์กำลังที่เหนือกว่าจำนวนมากในการรบแต่ละครั้งนะครับ ก็เอาชนะสงครามนี้ได้ในที่สุดวันสงครามยืดเยื้อจึงเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าการรับมือกับสงครามยืดเยื้อนี่ไม่ไม่ใช่ว่าคนทั่วไปจะรับมือได้ ต้องเป็นผู้รู้และผู้เข้าใจในสงครามยืดเยื้อ เข้าใจยุทธศาสตร์สงครามจรยุทธ์ในสงครามยืดเยื้อนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะมีใครสักกี่คนที่เข้าใจเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าสงครามยืดเยื้อเนี่ยเป็นสงครามที่ไทยเราไม่เคยถนัดเลยนะครับ
ครับ
และมันก็หลังจากปรากฏขึ้นในสงครามจีนต่อต้านญี่ปุ่นแล้วเนี่ยก็ยังมาปรากฏขึ้นในสงครามสหรัฐเวียดนาม สหรัฐก็ต้องพ่ายแพ้ไป
อืม
จากนั้นก็ไปปรากฏขึ้นในสงครามอัฟกานิสถานสหรัฐก็พ่ายแพ้หนีกระเจิง
อือฮึ
เก็บของแทบไม่ทัน และตอนนี้ก็ไปเกิดขึ้นในตะวันออกกลางและในยูเครนนะครับ และมันกำลังจะมาปรากฏที่ชายแดนเราเนี่ยที่สงครามเขมรเนี่ยที่เขมรต้องการจะทำวันนี้คือทำสงครามยืดเยื้อนะครับ
<chuckles> ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อสงครามยืดเยื้อค่าใช้จ่ายการบำรุงเลี้ยงกองทัพก็จะมากขึ้นนะครับ นี่เรามีกำลังมากกว่ามีสภาพที่เหนือกว่าเนี่ยเราจะปล่อยให้สงครามนี้ยืดเยื้อหรือจะเผด็จศึกในเร็ววัน ผู้นำฝ่ายทหารและรัฐบาลก็ต้องปรึกษากันนะครับ และวิธีเอาชนะทำยังไงเนี่ยก็ต้องรีบคิดคิดกัน โดยเฉพาะการระดมการสนับสนุนจากประชาชน ไม่ให้แตกแยกแตกสามัคคีกันนะครับ แล้วก็สามัคคีรวมใจกันสนับสนุนรัฐบาลและกองทัพในการยันศึกเขมรเนี่ยให้มันเสร็จสิ้นไปให้ได้ ผมจึงแนะนำนะครับว่าเวลานี้ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่จะต้องเชิญชวนคนไทยพลัดถิ่นที่อยู่ในจังหวัดปัจจันคีรีเขต หรือ ที่เกาะกงนะครับ ให้เตรียมรวมชาติ และก็เสนอว่าถ้ามีจังหวะไหนเขมรลุกรานเราอีกนะครับ คราวนี้ส่งกำลังเข้ายึดจังหวัดปัจจันคีรีเขตเลย
ครับ
ยึดไปจนถึงหลักเขตแดนที่ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม ที่อยู่บนสันเขานะครับ
ครับ
ถ้านับจากอ่าวไทยขึ้นไปเนี่ยเป็นระยะทาง สามในสี่ ของเกาะกง ก็เหลือพื้นที่จากเขาไปทางเขมรหนึ่งในสี่
ครับ
พื้นที่นี้เป็นดินแดนไทยนะครับ ถ้าเรายึดกลับมาได้เนี่ยเราก็ฟื้นจังหวัดปัจจันคีรีเขต
ครับ
คู่กับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ปัจจันคีรีเขต ตามที่พระเจ้าอยู่หัวในอดีตท่านทรงตั้งไว้นะครับ และก็เป็นผลยังไง เมื่อดินแดนประเทศไทย เมื่อจังหวัดปัจจันคีรีเขตกลับคืนมา พี่น้องคนไทยก็พลัดถิ่นมารวมกับคนไทยแล้วนะครับ มันดีกว่าเป็นพลเมืองชั้นสองภายใต้ฮุนเซนไหมล่ะครับ
อืม
ดินแดนประเทศไทยก็จะ อยู่ที่ประจันคีรีเขตมาจนถึงฝั่งอ่าวไทยเขตอธิปไตยของประเทศไทยก็มาถึงฝั่งทะเลอ่าวไทย
ครับ
แดนอธิปไตยในทะเลนะครับ ตั้งแต่ ริมทะเลเนี่ยมาจนถึงเกาะกูดเกาะไหลเนี่ยก็เป็นของไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีของเขมร พื้นที่ทับซ้อนก็ไม่มี ก็ไม่ต้องมาทะเลาะกันไอ้ เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ ก็เป็นเศษกระดาษไปเลยนะครับ เพราะมันไม่มีพื้นที่ของเขมรแล้ว พื้นที่ในอ่าวไทยทั้งหมดเป็นแดนอธิปไตยของไทย
ครับ
เพราะมันเป็นพื้นที่ต่อเนื่องกับเขตอธิปไตยของจังหวัดปัจจันคีรีเขต วันตอนนี้นะครับ พี่น้องชาวไทยพลัดถิ่นในเกาะกงในจังหวัดปัจจันคีรีเขต เตรียมเนื้อเตรียมตัวครับ เตรียมมารวมชาติกับพี่น้องของท่าน เตรียมมาอยู่ใต้ร่มธงของ ประเทศไทยนะครับและคนไทยก็ต้องช่วยกันชักชวนพี่น้องชาวปัจจันคีรีเขตก็ต้องช่วยกันชักชวนนะครับและถ้ามีจังหวะกองกำลังบุรพายึดเลยครับ เมื่อเรายึดแล้วเรื่องก็เจรจากันทีหลังถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเผด็จศึกเขมรได้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร